มีเรื่องของ คนกินหมา
ค่ะ
กับเจ้าของหมานะฮะเขาบอกว่าโอ้โหงานนี้เนี่ยใจสลายเมื่อหมาแสนรักกลายเป็นเนื้อหมาแดดเดียวไปซะแล้วนะครับ นี่นะฮะ เอามาทำแบบตากแห้งนะฮะ
เนี่ย
เนื้อหมาแดดเดียว โดยล่าสุด เรื่องนี้เกิดขึ้นที่อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว Facebook มูลนิธิ Watchdog Thailand ได้โพสต์ภาพและข้อมูล จากเจ้าของหมาท่านหนึ่งนี่ อันนี้ตอนยังมีชีวิตอยู่
ตัวนี้ใช่ไหมคะตัวนี้เลยนะ
ใช่เขาบอกว่าเนี่ย
พันธุ์ไทยนะ
คือมีการฆ่าแล้วก็ชำแหละหมานะของเพื่อนบ้านแล้วก็เอา มาทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะฮะ เจ้าหมาตัวดังกล่าวเนี่ยชื่อว่าเจ้าชมพู่ หายออกจากบ้าน จากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากบ้านของเพื่อนบ้านทางเจ้าของหมาก็เลยตามไปดู พบว่าหมาเนี่ยนะถูกชำแหละแล้วก็เอามาตากแห้งทำเป็นเนื้อแดดเดียว เป็นชิ้นๆเนี่ยวางเกลื่อนอยู่หน้าบ้านคุณผู้ชมเนี่ยนะฮะตอนที่เขาไปเจอเนี่ยโอ้โหนะฮะ เห็นแล้วเขาบอกว่าเนี่ยใจสลายนะครับ ทางเจ้าของหมาก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.อรัญญประเทศ เขาจำได้ว่าสีขนนะฮะ ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็นของเจ้าชมพู่อย่างแน่นอนนะครับ นี่นะฮะ ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ลงพื้นที่ แล้วก็ไปเจอผู้ต้องหา2คนอ้างว่า ตัวเองเนี่ยไม่ได้ฆ่าหมาคนอื่นนะแต่เป็นการฆ่าหมาของตัวเองแล้วก็ไม่ยอมมาให้การที่โรงพัก ทาง Watchdog Thailand ได้ประสานผู้กำกับสภ.อรัญญประเทศนี่นะครับ เพื่อสั่งการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยลงพื้นที่เอาตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนอกจากนี้ยังมีคลิปที่ทางเจ้าของหมาได้มีการเปิดเผยให้เห็นช่วงนาทีตอนกลับบ้าน ด้วยอารมณ์โศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสียเจ้าชมพู่ นะฮะเขาเลี้ยงหมาเนี่ยเขามีหมาทั้งหมด4ตัวนะฮะ
ชา ชมพู่ไม่อยู่เราแล้ว
ชมพู่เนี่ยกลายไปเป็นเนื้อแดดเดียวตอนนี้ก็ยังเหลือหมาอีก3ตัวนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่
พี่น้องเอ้ย หมาเคยมีสี่ตัว ลูกก้า โอเคลูก
แล้วเขาก็พูดกับหมาที่เหลือ3ตัวว่าเนี่ยชมพู่ไม่อยู่แล้ว
ขอมือลูกขอมือดิ ชมพู่ไม่อยู่กับเราแล้ว
ถูกคนอื่นฆ่าไปแล้วเอาเดี๋ยวลองฟังหน่อยฮะ
ตุน มึงไม่ได้หยอกกับแม่มึงแล้ว กลับมาบ้านมันมีชมพู่ ชา ชา ชมพู่ไม่อยู่เราแล้วลูก ชมพู่มันบ่มาหาเราหรอก เดี๋ยวจ่าสู้กา ครับลูกมัน ลูกชมพู่มันเคยหยอกกับแม่มันมื้อนี้มันบ่ได้หยอกหรอกพี่น้อง แม่มันคือคนใจชั่วตายแล้ว
ล่าสุดคุณผู้ชมเมื่อวานตำรวจนำตัวผู้ก่อเหตุ2คนประกอบไปด้วยนายแสวงหรือน้อยอายุ 68 และนายประสิทธิ์หรืออึ่งอายุ 56 ปีมาสอบปากคำนานเกือบ 4 ชั่วโมงทีแรกทั้งคู่อ้างว่าได้ฆ่าหมาของตัวเองไม่ใช่หมาคนอื่นแต่สุดท้ายยอมรับว่าเป็นการฆ่าหมาของคนอื่นเพราะโมโห ที่หมาตัวดังกล่าวนั้นเข้าไปกัดเป็ดกัดไก่ในเล้าของเขานะครับนายแสวงนะฮะบอกว่าตอนที่ฆ่าหมาเนี่ยไม่ได้ใช้ปืนยิงแต่เอาท่อนไม้ไผ่เนี่ยตีหมาจนตายเนื่องจากหมามากัดเป็ดกัดไก่ เขาก็เลยเนี่ยโกรธนะฮะและหลังจากตีหมาตายก็เอาเนื้อหมามาชำแหละ โดยเอาไปตากแห้งนะฮะ เขาบอกว่าเนี่ยไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยเพราะหมามันเข้ามาในพื้นที่บ้านของเขา ส่วนเรื่องการกินเนื้อหมานั้นก็เป็นเรื่องปกติที่ทำกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว เดี๋ยวลองฟังหน่อยครับ
ลุงน้อยตีตอนไหนครับตอนไหน
นี่แหละที่ ตอนทะลุออกมานี่ที่
หมามาทำอะไร
เอามันเข้าโลกเป็ดนี่
มาเข้าโรงเป็ด
เข้าโลกเป็ดนี่
อ๋อแล้วมีเป็ดไหม
มันมีที่ตอนนั้น
แล้วตกลงใช้ตีแล้วก็ยิงมันหรือยังไง
ตีแล้วก็ มันล้มลงก็ซ้ำตัว ก็เลยตายตัว
แต่ว่า มีเสียงปืนทางผู้เสียหายเขายืนยันอะ
มันไม่มีเรื่องหรอก
ว่ายิงหมาเขาหรือเปล่า
ไม่ได้ยิง หมาตีฮะ
มันกินอ่ะมันอย่างอื่นมีกินตั้งเยอะ
อ้าวได้ไหนก็กินอันนั้นนะเนาะ
แล้วตาไม่สงสารมันเหรอ ไม่สงสารมันเหรอคะ
โอ้ย สงสารมันทำไมล่ะมันมากัดเป็ดกัดไก่
ตาไม่แจ้งเจ้าของเขาอ่ะ
ไม่ใช่ก็ตีตัว
นี่นะฮะ ลุงแสวงคนกินหมานะฮะสัมภาษณ์ไปยิ้มไปนะ บอกว่าเนี่ย หัวหมาเนี่ยเอาโยนลงสระน้ำไปแล้ว นี่นะฮะ เห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่ก็เดี๋ยวจะงมลงไปเก็บหลักฐานในภายหลังนะครับ ขณะที่เจ้าของหมาว่ายังไงครับนายธวัชชัยถาวรศิลป์อายุ 43 ปีนะฮะก็บอกว่าตัวเองเลี้ยงหมาอยู่4ตัว แต่ว่าหมามันหายไปตัวหนึ่งเนี่ยเหลือ3ตัว ไม่รู้ไปไหนเนี่ยถามเมียเมียก็บอกไม่รู้ก็เลยเดินไปที่บ้านของคนก่อเหตุเพราะรู้ดีว่าบ้านหลังนั้นเนี่ยเป็นคนกินหมานะฮะ เมื่อสอบถามทีแรกก็บ่ายเบี่ยงลักษณะเหมือนไม่อยากจะตอบนะครับ เขาก็เลยเดินสำรวจดูรอบบ้านจนไปพบเนื้อบางอย่างตากแห้งไว้อยู่เมื่อสังเกตดีๆ ถึงได้รู้ว่าเป็นเนื้อหมาของเขาก็คือเจ้าชมพู่นี่แหละเพราะเขาเนี่ยจดจำขนที่ยังหลงเหลือรวมถึงลิ้นโอ้นี่เขาจำถึงลิ้นเลยนะฮะ
อืม
เขาบอกเสียใจร้องไห้ฟูมฟายเลยนะฮะเอาเดี๋ยวลองฟังคุณธวัชชัยเจ้าของหมาหน่อย
ตาน้อยเห็นหมา เห็นหมาผมไหมตัวสีแดงๆอ้วนๆเขาบอก ไม่เห็นมันไม่มาหรอกเนอะผมดูรอบบ้านผมหันไปเห็น อ้าว เนื้อครับตากผมเห็นแล้วผมรู้เลยผมร้องไห้เลย
อืม
ผมร้องไห้เลยโอ้ยชมพู่ไปครับผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ไปถ่ายรูปผมร้องไห้เลยพอตั้งสติได้ผมก็เก็บ ผมก็จับเนื้อจับลิ้นจับอะไรผมเห็น
ค่ะ
แล้วมันก็มี เศษเนื้อเนื้อที่เขาทำไม่
ชิ้นส่วน ไม่หมดเนาะ
เอาขนออกไม่หมด
ค่ะ
มันเป็นเนื้อมันเป็นขนของชมพู่ตำรวจเขาบอกว่าเขายอมรับตอนแรกเขาไม่ยอมรับ
อืม
ตอนแรกเขาบอกว่า เขาฆ่าหมาเขาเองมนุษย์เรามันมีของทานเยอะแยะนะครับ ใช่ครับมีของทานเยอะแยะ สุนัขมันไม่ใช่อาหารมนุษย์นะครับมันเป็นสัตว์เลี้ยงที่ซื่อสัตย์ ของมนุษย์นะครับเป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยงเป็นคนในครอบครัวของเรานะครับ ทุกท่านที่รักสุนัขนะครับก็น่าจะรู้ดีนะครับว่าเราเลี้ยงสัตว์พวกนี้แล้วเราผูกพันแค่ไหนนะครับ
นี่นะครับ บ้านก็อยู่ใกล้กันเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกันนะคุณผู้ชมฮะอยู่ที่ตำบลหันทรายอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วแต่ว่า บ้านหนึ่งเนี่ยเขามองหมาเนี่ยเป็นเหมือนสมาชิกในครอบครัวคือรักหมาแต่อีกบ้านหนึ่งเนี่ยมองว่าหมาเนี่ยเป็นอาหาร
อืม อืม
นะฮะเป็นของกินโอ้โหดูสิฮะ
ค่ะ
ทีนี้ตำรวจได้แจ้งข้อหา ร่วมกันทารุณกรรมสัตว์ นะกับผู้ต้องหา2คนเนี่ยนะครับก็คือนายแสวงกับนายประสิทธิ์นะครับ นอกจากนี้ครับทางผู้ต้องหาได้ยินยอมชดใช้ค่าสินไหมให้กับทางเจ้าของหมาเป็นเงิน 50,000 บาท
ค่ะ
โดยนัดชำระเงินวันที่ 30 เมษายนนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาจะเอาตัวผู้ต้องหาทั้งสองเนี่ยก็คือ ลุงแสวงกับลุงประสิทธิ์ ส่งฟ้องศาลจังหวัดสระแก้วข้อหาร่วมกันทารุณกรรมสัตว์
อืม
ซึ่งมันจะมีโทษอยู่นะฮะจำคุกสูงสุดไม่เกิน2ปีปรับไม่เกิน 40,000 หรือทั้งจำทั้งปรับนะฮะ อันนี้ส่วนของอาญาก็ดำเนินคดีไปส่วน ความเสียหายทางแพ่ง เขายอมชดใช้ให้เจ้าของหมา 50,000 อันนี้เป็นภาพที่ลุงแสวงคนกินหมาเนี่ยลงไปในสระน้ำฮะ
อืม
ครับ
นักข่าวถามว่าลงไปทำอะไร ลุงบอกว่าผมโยนหัวหมาลงไปในเนี้ย
อืม
อืม
ลงไปหาหัวหมาแต่หาไม่เจอนะฮะ
อืม
เจอไหม
นี่เป็นโครงแล้วอะเนี่ยเป็นกระดูก
น่ะ
โครงกระดูกหัว
อันนี้หัวหมาใช่ไหม อันนี้ไม่รู้หัวเก่าหรือหัวใหม่เนี่ยนะฮะ
เออ
ใช่หัวเจ้าชมพู่เปล่าไม่ทราบนะครับ เพราะว่าปกติเขาบอกว่ากินเป็นปกตินะ
เออๆมีหลายตัวอย่างเงี้ยเหรอคะ
นี่นะฮะ
รถไถ
ยังไงก็
ก็เลย
ครับ
รู้เลยว่า
ถ้าหมาเนี่ยหมา ต่อให้เป็นหมาของตัวเองหรือว่าหมาของคนอื่นเนี่ยมันก็มีความผิดอยู่นะ
อืม
ถ้าเป็นหมาของคนอื่นเนี่ยก็คดีทำให้เสียทรัพย์ด้วยไง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นหมาตัวเองก็เข้าข่ายทารุณกรรมสัตว์
อืม
นี่นะฮะ
อืม